สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับวันนี้มี Power Amp มือสองมาหนึ่งเครื่องนะครับเป็นยี่ห้อ Modify นะครับรุ่น พี เอ็กซ์ แอล สามพันหกร้อย นะครับตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่สี่สิบห้ากิโลกรัมนะครับนะนะครับตัวนี้ก็ราคามือสองก็จะอยู่ที่อ่านะครับ แปดพันสามร้อย บาทรวมส่งแบบโอนเงินนะครับ แปดพันสามร้อย บาทรวมส่งแบบโอนเงินครับปลายทางบวกเพิ่มห้าร้อยนะครับ ปลายทางบวกเพิ่มห้าร้อยนะครับถ้าโอนเงินมาก็แค่ แปดพันสามร้อย บาทนะครับรวมส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับ ตัวนี้ก็มีหูจับแหลกด้านข้างนะครับแต่พอดีผมถอดออกนะครับยังไม่ได้ใส่นะครับมีหูจับให้นะครับ นะนะครับสภาพสวยเดิมปกตินะครับผมนะวันนี้ก็ อ่าไฟดับนะครับไฟดับก็เลยว่าจะออกต่างจังหวัดก็เลยลงคลิปให้เพื่อนสมาชิกดีกว่านะครับเผื่อท่านไหนสนใจก็สามารถสอบถามมาได้นะครับ ที อาร์ ก็ข้างละ แปดคู่นะครับนะนี่นะครับ นะครับประมาณนี้ นะครับ ก็หม้อแปลงสองลูกหนักๆเลยนะครับผมเอาไปดันสิบแปดข้างละสองข้างละสามได้นะครับสบายนะครับขับเสียงกลางข้างละสี่ได้นะครับน้ำหนักหนักเยอะมากนะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับ นะนะครับ พี เอ็กซ์ แอล นะครับ สามพันหกร้อย นะครับ ก็แรงๆเลยไปดันเบสได้ดันกลางแหลมได้นะครับเสียงอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับช่วงนี้ นะครับผมนะเสียงพูดอาจจะไม่คล่องแคล่วเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่า ไม่ค่อยสบายนะครับผมนะนะครับก็เอาไปใช้งานได้นะครับสวยๆเลยนะครับสำหรับตัว นี้นะครับผมนะ Modify นะครับ รุ่น สามพันหกร้อย นะครับ แปดพันสามร้อย บาทราคานี้เรียบเลยนะครับผมนะสนใจก็โทรเข้ามาได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 เก้า หนึ่ง หก เก้า เก้า หรือแอดไลน์มาที่ ไอ ดี ไลน์นะครับที่อยู่นะครับในคลิปได้เลยนะครับผม